สวัสดีคลิปที่2ครับ กำลังนำหาศาลครับพี่น้อง ถามเพิ่นแล้วเพิ่นว่าอยู่ข้างหน้านี่ครับถึงศาลแล้วครับ ศาลจังหวัดมุกดาหารนะครับ แบกกล้องกันเต็มเลยครับ โอ้ทนายมาแล้วครับทนายตั้ม ดูบรรยากาศหน้าศาลนะครับ เจ้าหน้าที่ศาลหามเขาครับ ทนายตั้มกำลังแถลง
พฤติกรรมที่เราทำเนี่ยนะครับที่เราแสดงออกเราไปมอบตัวนะครับแต่ตำรวจจะทำเอกสารยังไงมันก็คือเรื่องของเขาแต่ศาลเขาดูพฤติการนะครับว่าเรามีเจตนาจะหลบหนีไหมเราไปหาถึงสตชนะครับ
วันนี้ทนายตั้มยื่นกี่เรื่องครับ
ก็ยื่นเรื่องประกันอย่างเดียวครับส่วนเรื่องอื่นเนี่ยเดี๋ยวยังนะครับเดี๋ยวอาจจะฟังข่าวช่วงบ่ายหลังจากที่ทำเรื่องประกันเสร็จแล้วเดี๋ยวอาจจะมีอะไรเพิ่มเติมนะครับ
โทษนะครับทนายตั้มครับพอดีเขาบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยการออกมาเคลื่อนไหวของทนายตั้มรวมถึงการออกมาให้สัมภาษณ์เนี่ย ดูเหมือนคล้ายๆกับเหมือนเป็นการยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานอะไรอย่างเงี้ยที่ผ่านมาทนายตั้มที่เขาสัมภาษณ์หรือว่าหลักฐานเนี่ย เหมือนยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานไหมครับ
มันจะไปพูดว่ายุ่งเหยิงมันไปผมไปยุ่งเหยิงอะไรได้หลักฐานมันเป็นวิทยาศาสตร์นะครับแต่ว่าตำรวจเนี่ยก็ออกมาให้สัมภาษณ์นะครับแล้วก็ออกมาให้สัมภาษณ์เนี่ยทำให้ประชาชนเนี่ยสับสนเมื่อวานผมถามกลับไปเนี่ยเรื่อง DNA ไม่รู้ว่ามีนักข่าวได้ไปถามหรือยังนะครับตำรวจเนี่ยออกมาพูดนะครับว่า ตอนแรกพูดในทำนองว่าเป็น DNA เป็นของลุงพลด้วยซ้ำนะครับพอผมแย้งไปก็บอกว่าคนที่เกี่ยวข้องกับลุงพลซึ่งผมก็เดาให้เลยว่าเป็นป้าแตนนะครับแล้วผมก็ถามกลับไปแค่นี้แหละครับว่า เอาอะไรมาพิสูจน์ว่าเป็นของป้าแตน นะครับเพราะว่าตรวจ DNA มันไม่ได้มีรากผมนะอันเนี้ยทางตำรวจต้องตอบตรงนี้ให้ได้นะครับอย่าเพิ่งไปเปลี่ยนเรื่องไปเรื่องอื่นนะไม่ใช่ว่าพอผมถามมาเรื่องนี้แล้วตำรวจเนี่ยเอาไปเอาเรื่องอื่นแล้วนะครับตอบตรงนี้ก่อนเอาให้ได้ก่อนนะครับ
ทางตำรวจบอกว่าอยากพูดอะไรพูดออกมาดีกว่าแต่ว่าเขาบอกว่าเขามีหลักฐานเด็ดหรือว่า
เด็ดก็ไม่ได้มีอะไรครับตอนแรกเด็ดคืออะไรครับที่บอกมาเด็ดคือ DNA แล้วพอผมมาตอบเรื่อง DNA แล้วไม่เด็ดแล้วเหรอ DNA กลายเป็นตอนนี้ DNA ของตำรวจไม่เด็ดแล้วใช่ไหมอะนะครับถ้าเด็ดจริงคุณก็ต้องมาตอบดีให้ได้สิว่า ไอ้ที่ตรวจเนี่ยตรวจยังไงแล้วไประบุเป็นป้าแตนได้ยังไงนะครับ
ล่าสุดได้คุยกับคุณศิระอีกไหมครับ
ไม่ได้คุยครับคุยวันนั้นแค่ครั้งเดียวนะครับแล้วก็นัดหมายไว้คร่าวๆว่าเดี๋ยววันอังคารเดี๋ยวผมจะเข้าไป
พอจะเปิดเผยหลักทรัพย์ที่นำมาขอผู้ประกันตัวในวันนี้ได้หรือยัง
ได้ครับก็เป็นเงินสดนะครับคือเรายังไม่รู้ว่าศาลท่านจะให้เท่าไหร่นะครับแต่ว่าเราเตรียมมาทั้งหมดเนี่ยรวบรวมมาได้หมด 500,000 กับโฉนดที่ดินนะครับก็ตามจำนวนที่พี่นักข่าวเนี่ยทราบมาก็คือได้ล้านกว่าบาท 1.7 ล้าน เป็นโฉนดที่ดิน2แปลงก็ไม่ใช่ของลุงพลหรอกนะครับเป็นของ FC ที่เขาเอาโฉนดมาให้แล้ววันนี้ตัวเขาก็มาด้วยตอนแรกเนี่ยที่เราเตรียมเงินสดไว้ด้วยเนี่ยเพราะว่า เรากลัวเรื่องการมอบอำนาจเพราะว่าตัวเจ้าของโฉนดเนี่ยเขามาไม่ได้นะครับตอนแรกเนี่ยแล้วการมอบอำนาจต้องไปมอบที่อำเภอเพราะว่าเป็นการยื่นประกันตัวที่ศาลเราก็เลยเอาเผื่อไว้ก่อนดีกว่าเตรียมเงินสดไว้นะครับแต่ว่าทราบข่าวว่าเจ้าของโฉนดเนี่ยเขามาได้ครับ โอเคครับครับผม
ครับ พี่ ตอบข้อซักถามของกลุ่มสื่อมวลชนนะครับ
ถ้าไต่ก็เย็นค่ำ ที่นี่นะฮะ เดี๋ยวเรายื่นฝ่าศาลท่านจะพิจารณาเนี่ยไม่รู้ว่าจะเสร็จก่อนเที่ยงหรือเปล่า ได้ เดี๋ยวพี่จะอัปเดตตลอดว่ายื่นแล้วหรือว่าอะไรเข้าไปในกลุ่มนะเพราะเราเข้าไปไม่ได้ใช่ไหม ได้ก็หลักทรัพย์เรามีอยู่2อย่างแล้วเตรียมมาทั้งคู่ก็คือเป็นโฉนดที่ดินนะครับเราเตรียมโฉนดของ FC ของลุงพลเนี่ยเขาเตรียมมาแล้วประเมินเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นโฉนดที่ดิน2แปลงก็ราคาประเมินประมาณ1.7 ล้านแล้วก็อย่างที่2ก็คือเงินสดเราเตรียมมา500,000นะครับเราเดี๋ยวไปดูความเหมาะสมก่อนว่าจะใช้ตรงส่วนไหนนะครับ เดี๋ยวถ้าว่าเขาฝากขังกับพี่ยื่นทันที แล้วเดี๋ยวพี่จะไลน์บอกว่าเดี๋ยวเขายื่นแล้วนะเดี๋ยวพี่จะยื่นคำร้องให้ ประกันแล้ว ถ้าได้เสร็จก็กลับบ้าน ถ้าไม่ได้เราก็ต้องประกันตัวทีนี้เนี่ยเรื่องไม่ใช่ประกันตัวเราต้องอุทธรณ์ ทีนี้อุทธรณ์เนี่ยเราก็จะคิดอยู่ว่าเราจะกลับไปทำให้มันละเอียดก่อน หรือเราจะยื่นวันนี้เลยทันที
ก็เท่ากับลุงก็ต้องเข้าไปอยู่
เข้าไปอยู่ข้างในถ้าเกิดว่าวันนี้ศาลไม่ได้ประกันเข้าไปอยู่ข้างในเพราะว่าศาลอุทธรณ์ไม่ตัดสิน ไม่มีคำสั่งอะไรในวันนี้แน่นอน ไม่ถึงขนาดนั้นเรา เรื่องนี้เราแค่เอาเรื่องเกี่ยวกับว่าเราอะผู้ที่จะหนีอะไรแค่นี้พอนะส่วนเขามาคัดค้านเนี่ยก็อยู่ที่คุณที่ของศาลว่าท่านจะ มีความเห็นว่าควรจะให้ไต่สวนไหมถ้าไต่สวนเราก็พร้อมแต่ว่าไม่พร้อมอยู่แค่อย่างเดียวคือ ไม่ได้ชุดคุยมา แค่นั้นแหละเพราะเราไม่คิดคาดการณ์มาก่อนแล้วเด็กไทยก็ไอ้นี่มาแล้วขออนุญาตศาลแหละนะครับ
เราเตรียมพยานมาไหมฮะมาสืบไหมฮะ
มีครับมีพยานมาพร้อม
ใช้กี่ปากครับ
นะครับถ้าเกิดว่าจะต้องมีการไต่จริงๆเนี่ยก็คงจะต้องเป็นป้าแตนแล้วก็ยูทูบเบอร์ซึ่งเกี่ยวกับเรื่อง เขาไม่ได้มีพฤติการหลบหนีแล้วเขามีที่อยู่เป็นหลักแหล่ง
ใช้สักกี่ปากครับ
นะครับ คิดว่า3 ปากน่าจะเหลือเฟือแล้วนะครับศาลคงจะเห็นได้ทั้งหมดแล้วแหละนะครับ โอเคครับ
นะครับ
ก็ทนายตั้มเดินทางเข้าไป นะคะยังไม่
ทนายตั้มขึ้นมาแล้วก็คงจะ ไป ยื่นประกันต่อไปนะครับผมสำหรับคลิปนะครับ ขอลงคลิปก่อน
ทนายตั้มให้สัมภาษณ์สื่อเรียบร้อยครับ แล้วก็เข้าไปในศาลนะครับ ส่วนนักข่าวกับ ยูทูบเบอร์นะครับ ศาลเจ้าหน้าที่ศาลไม่ให้เข้านะครับ ก็จะรออยู่ด้านนอกนะครับ ด้านนอกด้านหน้าศาลนะครับ ทางศาลก็จะมีจุดคัดกรองนะครับ นี่เป็น พี่ๆนักข่าวนะครับ เดี๋ยวรอคำตอบนะครับทนายตั้มไป เข้าไปประกันตัวอยู่นะครับ เข้าไปทำเรื่องประกัน ทั้งมูลค่าทั้ง โฉนด ทั้งเงินที่รวบรวมมา ทนายตั้มบอก170,000นะครับ โฉนดเป็นของ FC นะครับ FC ลุงพล วันนี้เจ้าของโฉนดเข้ามาด้วยนะครับ ตอนนี้ก็หา ร่มนะ หาร่มพักผ่อนก่อนนะครับ รอ เวลาบ่ายๆน่าจะรู้นะครับ ตอนนี้ก็พักผ่อนกันครับ สื่อมวลชน หาร่มไม้ใครของใครของมันนะครับ ร้านค้าร้านขายกันหลายครับ นี่ครับตากล้องสื่อช่องใหญ่ช่องเล็ก ไม่ให้เข้าในศาลก็สีอยู่น้ำหัวจังสิแหละครับ อยู่บนรั้วด้านหน้าศาลนะครับ นี่ครับ ร้านก๋วยเตี๋ยว เครื่องดื่มต่างๆ กับข้าวอีสานก็มีครับ นี่ครับกับข้าว มกหยังนะครับ
มกปลาจ้ะ
มกปลา
มกปลานิ่น
มกปลานิ่น
กินอยู่วะตำบักหุ่งตำถั่วตำแตงก็มี
มกเท่าไหร่
มกละ20 บาท
มกละ20มกหนึ่งครับ เดี๋ยวหายังอีก ไก่ย่างก็มีนะครับ
ไส้กรอกไม้ละ10 บาทครับไส้กรอก
มกปลานิล
เอาอยู่วะ
ไส้กรอกหนึ่ง พี่น้องพักผ่อนกินข้าวกันครับ ข้าวเหนียว20
20นะ
ครับ ข้าวเหนียว20แกงไก่1ห่อ เป็นจักบาทครับ
เป็น70 บาทจ้ะ
70 บาท
เอาอะไรเพิ่มอีกไหม
ครับ
ผัดหมี่ถุงละ10 บาท
พัดมี
ครับถุงละ10 บาท
ขาบายก่อน
<laughs> 9
ทั้งนี้ส่วนมากจะเป็นซื้อช่องใหญ่ครับ นั่งรอนะครับ
เมื่อกี้ที่ผมสั่งไว้ชุดหนึ่งครับ เมื่อกี้ผมสั่งไว้ชุดหนึ่งรวม
เอาละครับ มาท่านพอดีครับท่านทนายตั้ม ให้สัมภาษณ์ สื่อมวลชนนะครับ ตอนนี้ก็ทนายตั้มเข้าไปในศาลแล้วนะครับ หาที่พักผ่อนรอ ช่วงบ่ายๆน่าจะ ออกมานะครับออกมาแถลงข่าวอีกครั้งนะครับ เดี๋ยวเราจะรอทนายตั้มออกมาแถลงข่าวนะครับ ว่าจะ รู้ผลยังไง เดี๋ยวเราปิดคลิปนี้ไปก่อนนะครับขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมนะครับสวัสดีครับ